แกงหน่อไม้เต็มหม้อพี่น้องเอ้ย
โดย
อายทวนทวนๆเปิดคลิปออกมามื้อนี้กะเนาะพี่น้องเนาะก็มาซอยเวียกซอยงานเฮือนลุงพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเฮ็ดบุญ แจกข้าวไปหาลุงเนาะพี่น้องเนาะให้ลุงมื้อนี้ก็เป็นมื้อห่อกระต้มพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ย่ออัน
ได้ให้นัวเลย
พี่น้องมาซอยเวียก
นัวอยู่ ใช่แล้ว ในหาท่านใช้หลายยันบาง
อืม อันนี้จักหม้อหยังพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะเบิดสู่สุคนเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนพี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนลุงพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดเวียกซอย นี่ก็หนึ่งข้าวหม้อหนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ได้ยอช่วงเที่ยง
สบายดี
โดยสบายดี หนึ่งหม้อหนึ่งหม้อเดียวนี่ติ
โดยเพราะว่าเขายังมี
อืมหนึ่งตืมเนาะ
หนึ่งตื่น
อันนั้นหม้อยังสะอันนั้น
น่าจะต้มปลา
อ๋อต้มปลา หมอนครัวพี่น้องเลย หม้อข้าวกับแกงหน่อไม้
ข้าวแกงทำไม
อืม
ปืนกินลาบ
มื้อ <laughs> มื้อนี้กินแกงไม้ไปก่อนเนาะ
ใส่เฮ้ยคนใส่ปลาหรือเปล่า
ทางพี่ก็เป็นทางต้มข้าวต้มพี่น้องเลย ปลาสามหม้อ พดอดอ้ว ลมซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ไม่อันนะว่าผิดเลย ลมมันก็บ่อยากซึ่งก้นหม้อปานใดพี่น้องเลย เพราะว่า มาต้มอยู่พี่เนาะเพราะว่ามันกว้างในหม่องนั้นใบไปเฮ็ดกินพี่น้องเลย ทางพี่ต้มข้าวต้มมื้ออื่นก็เฮ็ดกินแกงหุงแกงอันกระดูกกระทั่งพุ่นได้น้อย มื้อนี้ก็ต้มข้าวต้มก่อนทางนี้นะสามหม้อพดอ้วพี่น้องเลย พี่กับแม่ครัวเฮานั่งซุ่มแซวกันอยู่ แม่ครัวมาซอยกันพี่น้องเลยยามเบียกเนาะ บ่ซอยกันยามจักสิยามใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ผัก ไว้กินกับลาบซีนมื้ออื่น ผักอะไรผักซี ผักหอมผักบัว แต่ทำงานพี่น้องเลย หอมกุ้มๆ ผักกระเยงห่าวดิ แม่บาดีเพิ่นว่าผักกระเยงโอ้ยไม่อยู่เจ้าคือบอกมาเอาไปจักบาสิแกงไว้จักนานนี่เนาะ
อยู่หน้า
สาวเออสาวบัวนะ
เออเพิ่นเมื่อเอาไปจักเลย
บ่เราบ่ได้เมื่อ
เออแล้วเมื่อเอาบ่ อยู่เฮือนเราจะเมื่ออยู่
บ่อยู่นะแล้วบ่เช้านี้ บ่ได้เอามาบ่จักว่าแกงหน่อไม้หรอก
โอ้ยบุญต้องมีแกงหน่อไม้อีกแล้วเลย
โอเค งัวก็บ่กิน แม่น แต่มีอันอันผักอันขะแยะใส่คักกันอยู่เนาะ
นี่พักกันเนี่ย
มีบ่ผักขะแยะห่าว เนี่ยมันใส่กับหอมคือกัน อืมอย่าออกขึ้นมัน
ใบกลางมัน
กลางมันเนี่ยมีคนไวที่วะ
ใส่แต่ผักขะแยงก็แซ่บอยู่ดอก
ยามันก็มีกลิ่นหอมอยู่บ้างอะ
มีกลิ่นอยู่ได้เลยใส่บ่ใส่แล้วนะฮะเดี๋ยวเอามาสิล่าง
มีกลิ่นอยู่ ว่ามีกลิ่นอยู่ไหน
เออมาสิล่างกัน
น่ะกลิ่นอยู่
ใส่ไปซั่นได้กระเท้าถิ่ม
เออเวลากระทะถิ่มมัน
อืมเอาตอกมัดเอา
ใส่เอาขึ้นมัน
เอาให้ตอกมันมามิกตอกมา
ใช่เอาขึ้นมันเนาะ เออมันจังบ่พุเนาะ
เออ
มัดไว้มันออกแล้วเขาก็
มันสิบ่ยั่วมันยะ
แม่มันยุมันเนี้ย ยันคาคอคนอร่อย
พาความเฒ่าแน่นะเว้ย
สดน้ำแกงเนาะไม่
เส้นยังบ่ได้ติ
สนับเกณฑ์นะไม่
ยันคาคอคนเฒ่าวะ
เส้นยังอันนี้วะ
อืม
เส้นก๋วยเตี๋ยวกับบ่แม่น
นี่หมอนางกำลังสิตกรถ
ปรุงเรียบร้อยที่ไข่ไหมนะ อ่ะ อืมน้องเลยโคตรบัวหอมกุ้ม
เออหมูแดงอันนี้ใส่ส้มแล้วนะ
ใส่แล้วบ่
หน่อไม้ไหม้หน่อไม้อัน
เออ ใส่ปลาคือว่าใส่เห็นผดเลยน้ำไม่ไม่น้ำไม่ทงแน่ปนกัน
ไม่ทงปนกัน
คนทำหอดคนน้ำขเบือติดได้
แม่นแล้วมันนั่นเนาะ
อืมมันติดอ่ามาเป็นจับให้
ไม่ต้องเป็นงัวถุงหนึ่งได้แบบนี้
เลย
แซ่บ
ใส่ลายเสบลาย
แม่นใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ทงเลย เออบ่ถุงบ่ครึ่งถุง
เพิ่งถุงเนี่ยว่าไป
ถุงชิมก่อนขเบือติดหม้อจับบ่
พอดีอันผมล้นมาได้ใส่วัดถุงก็ได้
นี่
ต้นแน่บ่แห้ง
แห้งดิ
อ่ะจับ
อย่ามันขมดิ เดี๋ยวหมูสิบ่ได้กินเนาะขมเลย
เย็นว่ามันหอมนะว่า
ผมก็บ่โทษได้ผู้อันว่า
อย่ามันหวกหวดเองนะเฮ้ย
ผู้คนโทษผู้จับแล้วอะ ผู้จับบ่แน่เนาะ
สีสันพี่น้องหอมกุ้ม
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บอาหารบ้านเฮา
แม่นอาหารบ้านๆเฮาเนาะเป็นรักเด้เนาะ
แซ่บ
ยามหน้านี่โอ้ขาดบ่ได้เลยนี่
โอ้ยยามหน้าขึ้น
คืนนี้แกงนี่ได้คืนนี้
แกงก็ได้ได้นี่นะ แม่นกินหลายคนยังแซ่บ
สั่งเตี้ยว่าสั่งเตี้ยอยากกินแกงทำไมก็เลยแกงคืน
กินหลายคนยังแซ่บแล้ว หมักหมักอันหมักเอออันนั้นยังบ่เปื่อยปานใดเนาะ
จักหน่อยจักหน่อยเปื่อยตัวคักเป็นหยัง
ไฟมันบ่แห้ง แม่น ขาหมักเออเปื่อยก่อน เพื่อจะเข้าสุก
ใช่ปลาละเอาเอามาลงได้ปลาละ
อ๋ออันนี้ก็หม้อยังซะอันนี้หม้อต้มปลา
เอาหม้อต้มปลานี่
โอ้กำลังเนาะคือบ่ปลาน่ะ
ใช่ปลานี่
เอาสมแรงมาใส่บ่
เอาสมแมลง
เอามาแต่เฮือนนะโอ้สั่งเอามาแท้ นี่หม้อปลาพี่น้องไอ้ต้มปลาปลานิ่นบ่
แม่ดาวใส่ปิ้งนัวแล้วบ่หมดต้มปลาเนาะ
ใจซีมเบิ่งเห็น
ฮะ ใช่ไหม
บ่ได้ใส่หรอวะ
บ่บ่ได้ใส่มันเฟ่เลย
อ่า
ใส่ใส่น้ำหน่อยให้ปลาลงหลาย
อ่าปลานิ่นพี่น้องเอ้ย
เออใส่เกลือก็เป็นนัวแล้ว
ต้ม
ใส่แล้วใส่แล้ว เออ
เออจะใส่แล้วบ่เกลือเนี่ย
ต้มปลานิ่น สิมันเพิ่นปอกไปเฮ็ดลาบได้เนาะ
เลยต้มหัวมัน
อืมต้มพวกโครงหางมัน
แกงไม่ต้มปลาแซ่บ
แม่น ตอนเที่ยงนี่เนาะ ลาบปลาแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
เออข้างใน
มื้ออื่นพุ่นแหละไปรับสิ้นกัน <laughs> มื้อนี้กินนี่ไปก่อน ดูพี่น้องมาซอยเวียก จักโตได้เนาะคือละมากแท้
ปลานะ คิดตู
บ่เกินสามดอก
เกินชามโต๊ะนะหัว
เกินสามกับสี่เนี่ยเบิ่งของห่างมัน
คาเลย
สาม
สามโตบ่ อืม ได้แต่สมมันเนี่ยบ่พอมักเด็ดลงใส่
เออเขาใส่มาเล่นอีกมาเลย
แม่นเพิ่ม
เล่นอีกดิ
เออ
มันผสมน่ะข้าวเนาะ
เน้นค่ะ ไปอยู่หรือมีจังหูข้า
ได้ได้น่ะใบขี้หูดน่ะเขาบอกใบขี้หูดได้นะ
ไปเลย
งามต้นยุ่มอยู่ไงคือซีเมนต์แท้ ให้ตู้ว่าเอามื้อเช้านี่คือเห็นอยู่ว่ะ
น้ำหน่อยนะ
บ่แม่นบ่
ถามอยู่ใบขี้หูดทางไหนเฮ้ย หัวข้าหัวขี้
ใส่ได้เนาะแกนะ
ไม่หอมมันปะ ใบขี้หูด มีใบขี้หูดได้ ขี่มัน
บอกกับเก้าละลีนี่เจ็ดเจ็ดสิบสามสิบสี่เนาะ
อ่าขี้เข็บพี่น้องเลยเราบอกเลขได้ดิขี้เข็บพี่น้องเลยนี่ นี่นี่ตัวบักใหญ่เนาะลอยเข้า
ซื้อเลยซื้อเลยอย่าเข้าไปเด้อ
อย่าเข้าไพ่ได้ ฉบันมาบอกเลขเราออกจากไพ่เด้อ <laughs> อ้าพี่น้องเลย
ว่าที่ขาดตัวตายเองเฮ้ย
บ่ออกแล้ว
พวกพวกไมโครได้ใช่มาลงจับนวลพื้นนี่ น้องขี้เข็บตัวบักใหญ่นึงนี่แหละ
เก็บคืออย่างนี้เลยเก็บหอดกล่องเขาเลย
แม่นแล้ว ยังขี่ปลาบ่น่ะ
ลาว มากลงเจ็ดเจ็ดสิบสี่เจ็ดเจ็ดสิบสี่ช่างตอนเราเป็นคนน่ะ
อ่าแซ่บได้ บีมันออกบ่น่ะ บีคมมันน่ะอืมแล้วจะออกไม่ได้แซ่บได้ แล้วพาไปหาตัวได้พู
คนนะบ่นี่
เอ้าว่าวอยู่คันนี้ขี้แคบนะอามาพี่เลอร์ว่ะแม่
ยังยัง
อืม
มาดีได้ดิ
เออ
ไปชอบเบิ่งไป อืม ไปจนช่วย
พ่อไปแซ่บเลย
เนาะเอากุ้มอยู่
ซิมรสชาติกันเลยเด้อ ไปเอาบวงมาซิมรสชาติกันเด้อ
ไปแล้วไปแล้วพี่
น้ำนี่บ่ได้มีบวงหรอวะเฮ้ย
เอาจองเงี้ยเพื่อติบ่
จอมใหญ่โพด
โอ้ยตอนหกโมงนี่ เลขเบียดมือนี่
เบียดเบียดนี่เลย
เอ้าลังเทือเราบอก
คือบ่เฮ้ยอย่างไหน
เลขให้ชื่อนี่
อืม
ชื่อลิ้นกุ้งไก่อีกว่า
โพดบ่เฮ้ย อืม
ขายยังสมุงหนึ่งนะ ถ่าขนมป้าได้ขายดีดอยเนาะ
ถ้าน้ำไม่เฮ็ดน้ำมือใดก็เบิดละ
จนรอถ่ารอคิว
ให้เอาตักมาชิมมึง
จับกล่อง
บ่อันแกงมาชิมมึงอยู่ พอแล้ว
ไปเบิ่งไงซิมเบิ่ง
พอแล้วพอแล้ว เออ
ลายปากลายซิม
เออชิมมึง
ซิมก่อนพี่น้องไอ้ซื้อมันแกงหน่อไม้ก่อน คือสิแซ่บดอกบางคืนมัน
เฮ้ยเพิ่นว่าอาจองที่มันนอนกลนเฮ้ย อ่าก็
อืมแซ่บอยู่พอดี
ทำบ่พออัน ประเด็กใช่อีกเด้อ
มันก็กินจางกับเกลือใช่พอดีได้
จางบ่เฮ้ย
เกลือเฮา
เฮ้ย ปากได้เงินแต่เกลือปาก
เกลือเฮาน่ะ
อ่าน
กันแม่นพวกนี้เนี่ยแม่นป่ากันเดียวกันก็กูด้วย
เอาใส่ เข้มแล้วบ่
ไอ้วะ
ลายบ่
ใช่ใช่หน้าตาแกงไม่นะ
เอาหมู
ฮะ
ไม่หลายถ้วยใครอ่ะเนาะเฮากินกะคือว่าอยากใส่เกลือก็เอาใส่เกลือใส่ถ้วยเฮาน่ะ
อืมอืม
หลายสิปากซีมเนาะหลายนะ
เป็นนัวพอแล้วเจ้พอแล้วเป็นนัว
ไม่ได้เป็นง่วง
พอพอ
แซ่บๆพี่น้องเลย
แซ่บแซ่บแซ่บยกโป้ยกโป้
ยอดยอด แล้วแล้วบ่เป็นผู้ปรุงคือหลายคน
หลายคน
หลายเจ้าเนาะ
เออหลายเจ้า
เมียงเอ้ย
แซ่บอยู่
ยังยัง
ยังอยู่นะขวขี้ปลายังขวนี่เฮ้ย
ทั้งคุณได้ใช่ไหม ทั้งคุณก็บ่ว่างบ่
นี่ตัวนั้นนั่นนี่ค่ะ
ตัวนั้นน่ะเฮ้ออันนั้นต้มปลาเฮ้ยต้มปลาระวังนะลูกขี้เข็บลอยมาหัน
ชิมตู้แม่ พี่น้องเลย
นี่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 
ตู้เรามาบอกเลขฮะ
นี่ มันอยู่นี่ขี้เข็บนะ
ไอ้ทวนทวนชิมตู้แม่เอา ตักเลย
ไปซิมเลย เฮ้ยต้มปลาเลยฮะนะซีแม่จางเข้ม
ก็หมักหมักนี่ยังอยู่โลอยู่
เอายังไม่ทุกเลย
มันชุบก้อนเออ
อืมถามเปื่อยครับ
แซ่บอยู่เอาถ้วยมาก่อน
ขึ้นตัวไหน
เอาถ้วยมาให้ชิมตะ
บ่นะยังยังยัง
ค่ะนะก่อน
กินไหม
ยังเลยนี่
เอาเบิ้งน่ะลาบปลาบ่
ลาบปลาได้เลย
โอ้ลาปลาบ่นี่
ว่าสิเอามาขั่ว
อืม
กูอยากกินซุกเนาะ
เป็นได้แซ่บเนาะ
บ่อยากรีบ
เอาอันไม้กระด้างมาคนหุบเข่าที่เลย
ซุกจะหิมแท้
กระลาอยู่เชื้อแบบป้าหมอ
เนี่ยตัวแม่เอายังไง
หมอก็ยันยัน
เพชร
โอ้ยยังหลายหลายคนอยู่เว้ย
มันห้ามจักอยู่ที่
เอาเอาเกลือใส่ได้กิน
เออยังเค็มอยู่บ่
ดาว
ผู้หนึ่งว่าจางผู้หนึ่งว่าพอดีพี่น้องเลย
บ่ชมกับหมอติ
จะไปใช้ได้ลอยมาหาเฮารถจักหนู
ไปแล้วเพิ่นไปแล้ว
มาไปจับมาไปทุกคน
เจ้าโหคือแม่ก็ล่ามาไปทุกคน
ใกล้สิย่อแล้วพี่น้องเลยตอนนี้กระเที่ยงเลยเฮ็ดแล้วก็ย่อพี่น้องผมมาเฮ็ดเวียกงานในงานนี่แหละเออคุณพี่เฮาสบายดีเด้อกินยังคือเพชรอาหารแท้นะ อ๋อมันเผ็ดเนาะจะมักทักแค้นแซ่บไปเด้ออันนี้ซีแม่คุณพี่
ได้งามน้ำอยู่
ซีแม่แกงนี่พอดีบ่ในใดทางกลืนมันก็โอเคได้ติบ่อ้ามันยังคือสุกอยู่ทั้งกันแท้นี่
เฮ้ยเฮ้ยเขาน่าให้มาเล่นนะให้มา
เอาเล่นใช่บ่
ไม่ใช่ต้มปลา
อ่ะ
เปิดได้ค่ะบ่ได้
อันนี้ของแซ่บแล้วอะ
เมื่อกำลังเสือเขา
เนาะตัวเราเมื่อวานงานไหลคำโมเมนขี่ปลาก็ไม่ขี่งัวเนาะในครัวน่ะ
<laughs> มาชุกอยู่ทั้งหิมมันเนาะคือเป็นมิตรฉากทางกลางนี่อ้าวเสียงพดหมออ้วอยู่พี่น้องเลยพี่ซันก็แซ่บรอซีมากินอย่างนี้แซ่บ
บ่ละว่าเฮ้ย